ครับสวัสดีครับอยู่กับ นายเท่กุดันได Channel ครับผม YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรนะครับ ช่วงเย็นๆครับผมก็พาท่านผู้ชมนะครับมา ชม แปลงอ้อยนะครับ แปลงอ้อยค้าหญ้านะครับผม สำหรับแปลงนี้ก็ บอกได้เลยว่าเหนียวครับเหนียวเพราะว่าเป็น ไหวนาล้วนครับ ไหวนาล้วนทำไมต้องบอกว่าเหนียวเนาะ ไหวนานี่ ก็บอกได้เลยว่า โคตรสุดในรุ่นนะครับสำหรับหญ้า ในการเกษตรนะครับ สุดในรุ่นนะครับสำหรับยาฆ่าหญ้านะครับที่จะล้มเขาได้นะครับผม อันนี้ฉีดในร่องอ้อยก็คือ ใช้รถฉีดนะครับผม เป็น รถไถติดก้านยาแล้วก็วิ่งฉีด ก็จะได้ประมาณนี้ครับสำหรับตัวยาเราก็ ยังไม่บอกครับสำหรับใครที่อยากรู้ก็คอมเมนต์ได้เลย หรือว่าทักไปในเพจรถเกี่ยวข้าวน้อยอุบลราชธานีครับเดี๋ยวผม ถ่ายรูปส่งให้ดูนะครับ เพราะว่ามันจะ อาจมีผลกระทบกับ การยาเขาเนาะโอเคครับผม ดูครับ ผลประโยชน์ ประมาณนี้ครับผม อันนี้เป็นไหวนาล้วนหรือว่าไอตัวเหนียวครับสำหรับ พืชผลทางการเกษตรนะครับถ้ามีตัวนี้นี่บอกได้เลยว่า จบไม่สวยแน่นอนครับ ถ้าตัวนี้ขึ้นได้ ดูใกล้ๆครับ เป็นไหวนาครับ นี่ครับ ของแท้ครับพี่น้อง เหนียวแน่นอน แล้วข้างล่างนี่จะเป็นเง่าแล้วก็คือว่าเป็นหน่อนะครับ ทางใต้ดินนะครับจะเป็นหน่อ ถึงท่านจะฆ่าด้านบนได้ ข้างล่างก็ ยังสดดีครับ บอกได้เลยว่าล้มยากครับหญ้าค่ายนี้ สุดยอดครับ เหนียวแน่นอนครับ รถไถก็ล้มยาก ถ้าได้หนานะครับ นี่ครับประมาณนี้ สำหรับหญ้าอันนี้ก็สามารถทำนายฝนทำนายอากาศได้ครับ สำหรับปีต่อปีนะครับ สามารถทำนายฝนได้ครับ หญ้าหวายนาครับ ชื่อนี้เหนียวแน่นอน ส่วนพวกเครือเถาวัลย์เนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ครับ ฉีดทับอ้อยได้ครับ พวกเครือหญ้านี่ครับ เครือหญ้า อันนี้ไม่มีปัญหาครับ ของเล่นครับตัวนี้ ไม่มีปัญหาสำหรับอ้อยนะครับ มันมีชุดฉีดทับอ้อยได้ครับ สำหรับพวกเครือหญ้า แต่หวายนาเนี่ยโอ้ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ตัวยาอีกหนึ่งชนิดครับผม สำหรับหญ้าหวาย อันนี้ยังเขียวนี่ ยังเขียวในร่องอ้อยนะครับ เดี๋ยวต้องมีคนงานนะครับ มาฉีดเก็บ ตวัดเก็บตามร่อง เฉพาะตรงที่มีหวายนา เหนียวจริงครับนี่ ก็เป็นบริเวณครับนี่ ใกล้ๆเลยครับนี่ อ้อมมา อ้อมมาสุดฝั่งนั้นครับ ก็วนมาตรงนี้ครับ บริเวณนี้ครับ เป็นหวายนา อันนี้ไม่ใช่แปลงของผมครับ คือเป็นของญาติเนาะ ของญาติ ฉีด อันนี้ฉีด ผมมีรถก็เอามาวิ่งให้เนาะ ประมาณนี้ นี่ครับ ตรงไม่ได้ฉีดก็ยังเขียวครับ เขียวดีครับ เดี๋ยวต้องมีคนงานมาเก็บ เอาเป้มาตวัดเก็บ เก็บ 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 เก็บตามร่องไปนะครับ มันถึงจะไม่ทันอ้อยนะครับ ถ้าปล่อยไม่ได้ครับ ปล่อยต้องทันอ้อยแน่นอนครับ ถือว่าอ้อยไม่ขึ้น อ้อยไม่ขึ้น อ้อยไม่สวยครับ ปกติมันต้องขึ้นกว่านี้นะครับ อ้อยขนาดนี้ อายุเยอะ ก็หลายเดือนแล้วครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมัน อายาตัวนี้ก็ไม่แพ้มันครับ อันนี้เป็นมันของผม เป็นมันแล้งครับ มันแล้ง มันนาครับ ประมาณนี้ครับ ปลูกไม่ได้ทำอะไรครับ ปลูกทิ้ง ปีกาย 2 ไร่ก็ได้ประมาณ 8 ตัน เกือบ 9 นะครับ สำหรับตรงนี้ เกือบ 9 ตันครับ 2 ไร่ สำคัญก็จะเป็นขี้ไก่ครับ ขี้ไก่สำคัญ ใส่ไม่เยอะครับ แต่ว่าใส่ให้ทั่ว ใส่ทั่วๆ แล้วก็กระจายให้ดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงอ้อยตรงที่ฉีด ดูผลกระทบจากยาตัวนี้ก็ไม่แพ้มันครับ ไม่แพ้มันพี่น้อง ก็ถือว่าดีครับ สำหรับมันก็รู้สึกว่าจะเริ่มลงหัวแล้วครับนี่ ดินเริ่มแยกครับ เริ่มลงหัวครับ ถ้ามันแบบนี้ ดินแตกดินแยกครับพี่น้อง นี่ เขาเริ่มระเบิดหัวเขา ก็จะมีหญ้านะครับ สำหรับมันแล้ง ถือว่าได้ผลดีนะครับ สำหรับมันแปลงนี้เนาะ ปีกายก็ได้เยอะอยู่ โอ้ ลงหัวแล้วครับ แต่ต้องเร่งฮอร์โมน อ่ะ โอเคครับผม ฝั่งนั้นก็เป็นปาล์มน้ำมัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สวัสดีครับผม